ตำรวจรวบตัวผู้ที่เป็นผู้ต้องหาในคดียิงผู้ช่วยนักข่าวท้องถิ่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสียชีวิตนะคะเบื้องต้นผู้ก่อเหตุเข้าใจผิด คิดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักข่าวที่เคยตะโกนให้ตำรวจวิสามัญพี่ชายตัวเอง จึงก่อเหตุครั้งนี้ด้วยความแค้นค่ะ นายนพพลอายุ 36 ปีหรือจิ๊บไผ่เขียว ผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายสิงหวัฒน์ดาราอายุ 49 ปี ผู้ช่วยนักข่าวท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสียชีวิตเมื่อวานนี้ นายจิ๊บไผ่เขียวมีท่าทีเคร่งเครียดภายในห้องสอบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุสารภาพมูลเหตุเกิดจากความแค้นผู้สื่อข่าวในพื้นที่เมื่อ 10 กว่าปีก่อนก็คือปี 2553 ตำรวจได้วิสามัญฆาตกรรมพี่ชายที่ใช้ชื่อว่าโจ๊กไผ่เขียวซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดขณะนั้นโจ๊กไผ่เขียวได้ก่อเหตุยิงคู่อริเพราะขับรถปาดหน้ากันส่งผลให้กระสุนพุ่งไปกระเด็นโดนเด็กชายอายุ 12 ปีจนเสียชีวิต และขณะที่ตำรวจเข้าจับกุมก่อนการวิสามัญฆาตกรรมมีผู้สื่อข่าวหรือสื่อมวลชนซึ่งหน้าคล้ายกับผู้ช่วยนักข่าวที่เสียชีวิตตะโกนให้ตำรวจใช้กำลังจึงทำให้จิ๊บไผ่เขียวเกิดความแค้นและลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ จากการตรวจสอบพบว่าจิ๊บไผ่เขียวได้เคยโพสต์ข้อความถึงโจ๊กไผ่เขียวพี่ชายในลักษณะคิดถึงพี่ชายหลายครั้งและเจอคลิปที่มีการตะโกนให้ตำรวจยิงพี่ชายจนกลายเป็นประเด็นของความแค้น จากการตรวจสอบประวัติพบว่าจิ๊บไผ่เขียวเพิ่งได้รับพระราชทานอภัยโทษออกมาจากเรือนจำเมื่อไม่นานนี้ค่ะแต่ว่ากลับมาก่อเหตุซ้ำอีกซึ่งหลังการสอบสวนแล้วเสร็จตำรวจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและคุมตัวส่งศาลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป